นี่นะครับ เวลาขณะนี้เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ นะฮะ ตอนเช้า วันพฤหัสบดีที่ห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เราอยู่ที่ริมฝั่งโขง ครับที่จุดผ่อนปลนไทยลาว นะฮะเป็นตลาดนัดสินค้าตอนเช้า นะฮะเป็น ตลาดนัดสินค้าไทยลาวเนี่ยที่ท่าพนมเนี่ย จะมีทุกวันจันทร์และทุกวันพฤหัสบดีวันนี้เรามาวันพฤหัสบดีพอดี จุดผ่อนปลน ตลาดนัดไทยลาวนี่ ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยครับ จะมีทั้งหมดประมาณหก แห่งนะครับซึ่งที่อำเภอท่าพนมเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในหก นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีประมาณหกที่นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้นโผล่ขึ้นมาแล้วครับ ผมจะรอจนพระอาทิตย์ขึ้นจนส่องอ่าเป็นแดดนะฮะ ก็ตามที่บอกนะฮะตอนนี้ หกโมง หกโมงครึ่งนะครับ ก็ ถ้าท่านมาที่ท่าพนมก็เชิญแวะเวียนมา ได้นะครับ รถสกายแล็บแบบอย่างเงี้ยนะ อันนี้ ถ้าฝั่งไทยเรียกสกายแล็บ <laughs> ถ้าฝั่งเราเรียกว่าจัมโบ้ รถสามล้อเครื่องนะครับ บอก เขาว่าไปที่ตลาดนัดไทยลาวก็ได้ นะ ซึ่งจะมีทุก เช้าวัน จันทร์และก็เช้าวันพฤหัสบดีนะเขาบอกว่าวันจันทร์นี่จะเยอะกว่าพฤหัสบดีแต่วันนี้วันพฤหัสบดีคนก็ยังเยอะอยู่นะ อ่า นะ ตรงนั้นเป็นวัดหัวเวียงรังสีครับท่านผู้ชมครับนะ ไปตรงนี้ปั๊บเลยไปอีกนิดนึงก็เลี้ยวขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ นะซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ ของจังหวัดนครพนมแล้วก็ชาวอีสานแล้วก็พี่น้อง ไทยลาวนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ทาง พี่น้องฝั่งสปปลาวนะครับก็ นำสินค้ามา ขายแล้วก็มีบาง คนบางส่วนก็มาซื้อหาสินค้าจากฝั่งไทยก็มีนะครับ นะไม่ได้เอามาขายอย่างเดียวนะมา ซื้อด้วยนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงก็ เอาง่ายๆละ ตัวนี้แม่น้ำโขงนะ ไหลมาจากทาง ทิศเหนือตัวนั้นเป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับเพราะว่า พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งทิศตะวันออก ตกทางด้านทิศตะวันตก นะครับ เอาง่ายๆก็คือ ถ้าเราหันไปอย่างเงี้ย ทิศตะวันออกอยู่ทางขวามือทิศตะวันตกอยู่ ถ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือนะทิศตะวันออกอยู่ทางขวามืออย่างเงี้ยนะ ทิศตะวันตก อยู่ทางหลังเรา ทิศใต้ก็ตามนี้นะฮะ ทางนี้ทางทิศใต้นะครับ แม่น้ำโขงเนี่ย นะ นะผมจะหันไปทางนี้ ผมจะหันไปทางทิศเหนือ อ่าผมจะหันไปทางทิศเหนือโอเค ด้านขวามือเป็นทิศตะวันออก แม่น้ำโขงจะไหลจากทางทิศเหนือลงไปทางทิศใต้ ดังนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า ลาวฝั่งซ้ายไทยฝั่งขวา เรียกเรียกตามทิศทางการไหลของแม่น้ำโขงเพราะแม่น้ำโขงจะไหลจาก ทิศเหนือไปยังทิศใต้นะครับก็ ถ้าเราล่องเรือจากทิศเหนือไปทางทางทิศใต้ก็คือฝั่งซ้ายก็จะเป็นลาวฝั่งขวาก็เป็นไทยตามที่เขาเรียกว่า ลาวฝั่งซ้ายไทยฝั่งขวานะครับ ตอนนี้ริมโขง ลมเย็นดีมากเลยวันนี้ นะเมื่อกี้นี้ ภาพอาจจะมีกระตุกนิดนึงนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ เป็นมือสมัครเล่นนะครับไม่ใช่มือสมัคร จริงๆนะ ตรงนี้เป็นจุดที่ ผมจะ ถ่ายภาพทำแบบไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าแดดจะออกตอนนี้แดดยังไม่ออกตอนตอนตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นเลยนะแต่ยังไม่มีแดดเนาะ โอ้เพิ่นเอากระตาเอากระติบเข่ามาจากไฟล่าเพิ่นเพิ่นสาร หวด หวดคืออุปกรณ์นึ่งข้าว โอ้เอาหวดมาลายเดี๋ยวมือนี่ <laughs> หวดลายขนาดกระดอกกระเดีย เออมีทั้งกระตาเครื่องจักสานเนาะทั้งอันน่ะ กระติบข้าวนะปาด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  กระติบข้าวหน่วยจักบาทล่ะ <laughs> หรือ ฮะ โอ้มาขายหลายเหี่ย เปิดเอาเครื่องมาหลาย อ่าทางลาวเขาจะเรียกว่าเครื่องก็หมายถึงว่าข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างเขาเรียกเครื่องหมดเลยนะ นะ มักพริกก็มีไฟก็มีไฟก็คือไม้กวาด พูดอ่ะ พูดอ่ะมักพริกมันมาจากไสบุเนี่ย นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อครับ ขออนุญาตก่อน หกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีแล้วครับ ตอนนี้ ลมแรงมากเลยนะ นี่ครับ ไข่มดแดง เอาพี่น้องว่าเท่าไหร่เอา นี่ ตัวเนี้ยสามกิโล กิโลกรัมละห้าร้อยบาทนะ สามกิโล หนึ่งกิโลห้าร้อย สามกิโลก็พันห้านะ อันนี้พันห้าอันนี้ก็พันห้า สองอันนี้มันนี่สามพันบาทเลยครับพี่น้องครับ ปาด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  อันนี้ก็เป็นโอ้ย เนี่ยเพิ่นบอกแล้วสามกิโล กิโลละห้าร้อย สามกิโลพันห้า อันนี้มีหกกิโลนะอันนี้สามกิโล อันนี้ อีกสามกิโล อ่ะมานี่ ได้ เดี๋ยวกำลังถ่าย โอ้ นี่นี่นี่ภาพนี่สุดยอด <coughs> เรือ เป็นเรือโดยสาร จากฝั่งสปป.ลาวนะครับ ก็มีพี่น้องฝั่งสปป.ลาว ข้ามฝั่งมาที่จุดผ่อนปรนไทยลาวแห่งนี้นะครับ ที่ท่าเทียบเรือสินค้านะครับอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนม กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม ก็มา จับจ่ายซื้อสินค้า บางคนก็มาขายสินค้าก็มีนะครับ วิถีชีวิตริมฝั่งโขงครับพี่น้องครับ พี่น้องจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงนะฮะมา <coughs> ยัง ฝั่งขวานะครับ ตามทิศทางการไหลของแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงจะไหลไปทางนี้นะ จาก จากตรงนี้นะ ขึ้นไปทางทิศเหนือนะฮะจะไปที่ตัวอำเภอเมืองนครพนมก็ห้าสิบสองกิโลเมตรนะ <coughs> ขึ้นไปทางทิศเหนือ นะ <coughs> ลงไปทางทิศใต้ก็จะไปทาง มุกดาหารนะฮะก็ห้าสิบสองกิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ นั่นแสดงว่าอำเภอท่าพนมนี่จะอยู่จุดกึ่งกลางระหว่างนครพนมกับมุกดาหารพอดีนะฮะ ก็คือ ขึ้นไปห้าสิบสองลงไปห้าสิบสองนะฮะ ตัวจังหวัดนครพนมกับตัวจังหวัดมุกดาหารจะอยู่ห่างกันหนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรนะครับเมื่อก่อน ก็เป็นจังหวัดเดียวกันนะฮะเป็นจังหวัดนครพนม <coughs> โอ้ยตอนนี้ เสียงแหบนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาอะไร <coughs> ตอนนี้ น้ำโขงลดลงไปเยอะมากเลยนะครับวันนี้วันที่ วันที่ห้ามีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เป็นเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนหรือว่า ถ้าจะเรียกกันอีกแบบนึงก็คือหน้าแล้งนะครับ นี่นะครับ มันก็จะน้ำโขงลดลงแล้วก็จะเห็น แก่งหิน <laughs> หรือว่าหาดทรายที่โผล่ขึ้นมากลางแม่น้ำโขงแบบนี้นะครับตรงนี้ก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะ โผล่ขึ้นมา ฝั่งโน้นก็เกาะกลาง ก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตามนั้นนะครับ
แต่รุ่นผากไปกันเลยเนี่ย ไปเอาตะไคร้หมูแดงไปไว้ขึ้นที่นั่นมุดที่ขึ้นนั่นน่ะมุดผู้หลายจ้ะ
วันนี้ก็ รอพระอาทิตย์ขึ้นก่อนเดี๋ยวจะไปแล้วบ้านเนี่ย ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ พระอาทิตย์ขึ้นริมฝั่งโขงสวยงามมากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกเบ้ย คือคักแก่ เย่ ใครดูเพิ่นก็มี กับจุดทำการก่อน กับจุดทำการก่อน ใครเป็นไร คนพนม อ้าวมาเจอกันจนได้โอ้โหไม่นึกว่าจะเจอกันนะเนี่ย <laughs> จะเป็นที่ไหนขึ้นมาเจอกันเนี่ย <laughs> ปาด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  นะฮะตลาดนัดไทยลาวริมฝั่งโขง ธาตุพนม <laughs> แซวเล่นแซวเล่น เพื่อนเรียนด้วยกันที่นครพนม นะ มุ้ย
มันเรียน
กางเกงงามแท้ กางเกงงามเนี่ย แต่ตอนนี้ใส่เสื้อศิษย์เก่าเกษตรนครพนม <laughs> เพราะว่าวันก่อนไปงานเลี้ยงนะฮะไปงานเลี้ยงแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากศิษย์เก่าเกษตรนครพนมซึ่งก็เป็นเพื่อนตอนเรียนมัธยมด้วยกันอีกต่างหาก <laughs> สอนอยู่ที่คณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมซึ่งเมื่อก่อนเขาเรียกว่า วิทยาลัยเกษตรกรรมนครพนมเนาะ เกษตรหนองเศร้าเนาะเขาเอิ้นเนาะ
เกษตรดอกเซา
เพราะว่าอยู่บ้านหนองเศร้าเนาะ อ่าตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมบัดนี้อันพวกซุ่มเทคนิคเขาเอิ้นว่าเกษตรผู้กระไอเทคนิคผู้กระแต <laughs> อยู่ผู้กระแต อยู่บ้านผู้กระดองหรือว่าผู้กระแตนะ วันวันนี้อ่ะไอไอไอจับจับจับไทยหลังเสือเนี่ย เนี่ยเนี่ยเป็นเนี่ยจับหันอ้วยไป อ้วยอ้วยอ้วยไอ้นี่เห็นบ่นี่ ศิษย์เก่าเกษตร นครพนม <laughs> เนี่ยได้รับความอนุเคราะห์มานะครับ จากทาง ชมรมศิษย์เก่า นะฮะเกษตรนครพนมนะครับหรือว่า ปัจจุบันคือ คณะเกษตรและเทคโนโลยีนะ ตอนนี้คณะเกษตรมีหลายที่นะบางทีก็คณะเทคโนโลยีการเกษตรคณะเกษตร และเทคโนโลยีคณะเกษตรเฉยๆคณะเกษตรศาสตร์นั่ง ก็ เป็นเป็นอันเข้าใจว่าคือเกษตรนครพนมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนมานี่ไป
ไปขายเครื่องก่อน
บ่ไปให้เครื่องบ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นขายไข่มดแดงกันนะ มาจากฝั่งลาวหั่น เออ
ขายเครื่องไปขาย
ไปขายเครื่องไปขายเครื่องไปขายเครื่องคือขาย เอ่อข้าวของเครื่องใช้เพิ่นน่ะนะ คุณน่ะ ปลาทูกะหลายอันนี้ ปลาทูกับมีเด้อเนี่ย นครพนมไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลแต่ก็มีปลาทูกินนะฮะ เดี๋ยวเบิ่งไปนี่ โอ้ หลายอย่างอยู่เนาะ พูดอะ นะฮะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วฮะบัดนี้ สวยงามมาก อากาศก็ดี ลมเย็นโอ้ยลมแห้งสวยๆแล้วบัดนี้ นะฮะให้ท่านดูก่อน เดินขึ้นไปทางนี้นะ <laughs> ตาม ตามถนนเลียบริมฝั่งโขงขึ้นไปตรงนี้นะ ตลาดจะยาวขึ้นไปจากตรงนี้นะ ประมาณ ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็สามารถแยกแยกไปตรงซอยข้างๆได้ได้อีกเพราะว่าจะมีซอย เอ่อที่อยู่ข้างๆกับเอ่อ อ่ะเดี๋ยวหลีกทางก่อนคือถนนเนี่ยเป็นถนนเลียบริมฝั่งโขงที่ท่าพนมนะมันมันก็จะมีซอยที่เชื่อมเชื่อมกับถนนเลียบริมฝั่งโขงนี้ด้วยก็จะมี ร้านค้าตั้งไว้ด้วยนะแต่ว่า จุดตั้งต้นจะอยู่ตรงประมาณนี้ตรงไอ้ตรงศาลาที่เห็นน่ะ ถ้าเลยไปอีกก็เป็นวัดหัวเวียงตรงนี้จะเป็นจุดจอดสกายแล็บนะ อยู่ตรงบริเวณหน้าวัดหัวเวียงนะ ตรงนั้นตลาดจะเริ่มตรงนั้นแหละ จะเริ่มตรงประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรที่ผ่านมานี่ก็ขึ้นไปตรงนี้อีกประมาณสักอัน หนึ่งกิโลเมตรอ่ะเลยต้นไม้ เห็นต้นไม้ตรงนั้นไหม ต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยผมเคยเดินไปแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของตลาด ความยาวของตลาดนะนะ อ่ะ วันนี้จะ อยู่ริมฝั่งโขงแค่นิดนึง แล้วก็ให้สายๆสักนิดนึง ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะ เอาไป ไปเบิ่งลูกหลานสักวัน ลูกหลานมาจากฝั่งลาว โอ้ นี่นะครับ มีห้อนหนังควายป่ะเนี่ย เอ้าปลาเสด็จออกแล้ว ปลาเสด็จออกแล้วเอ้ามันจะลงโค้งได้ป่ะเนี่ยปลาฮะ โอ้ขุบมาทันเลยปลาปลาเนี่ยเป็นปลาจริงๆนะเป็นปลาสดๆเลยเห็นบ่เนี่ยมันเด่นออกเนี่ย เป็นปลาจริงๆเลยนะ เออไม่ใช่ปลาถ่ายทำนะเป็นปลาจริงๆเลย ปลาสดๆเลยขนาด อัน
หนังควายก็สดๆเลยค่ะ
หนัง <laughs> หนังควายก็หนังควายสดๆคันนี้แขวยำก็คืออยู่ไม่ไง <laughs> โอ้ อยู่ฝั่งนี้บ่หรืออยู่ฝั่งลาว
ไทยครับพี่ได้
โอ้อยู่ไทยเฮาบ่อยู่บ้านใดล่ะ
อยู่อยู่กลางบ้านเราน้องหอยนี่
บ้านเราน้องหอย โอ้บ่โอ้ย หนังนี่แม่ปาดหนังเข้มนี่ไปต้มใส่ขี้เหล็กแม่หรือว่าไปจี้กินก็ได้ครับข้าวเหนียว กินหอยเขายั่งกินหนังเขาหมดเออเพราะว่ากินหอยเขายั่ง
เต็กแม่นบ่
โอ้ยจิ้ม
จิ้มใส่เต็ก
จิ้มสเต็กจิ้มใส่หอยจะกิน กินหนังเขาหมดเพราะว่า
หนัง
กินแต่เขาหนังเออ <laughs> ยำบ่ได้ นี่แหละเขาเรียกว่ากินหอยเขายั่งกินหนังเขาหมดคือหมายถึงว่า กินหอยข้าวยังเหลืออ่าเพราะว่ากินแต่หอยมันอร่อยไง <laughs> ไม่กินข้าว แต่แต่แต่พอกินหนัง เขาหมดเพราะว่า หนังมันหยาบ เคี้ยวเคี้ยวไปเคี้ยวไปเคี้ยวบดไม่แหลกสักที เอาแต่เขาจิ้มแจ่วจิ้มแจ่วจนเขาหมด โอ้นี่แหละครับตลาดนัดธาตุพนมเด้อพี่น้องเด้อ
จุดผ่อนปลนไทยลาวท่า
จุดบนไทยลาวธาตุพนมพุ่นน่ะอุ้ยพระอาทิตย์ขึ้นละบาดเนี่ย ลมเย็นสวยๆละเบิ่ง ขวางทางเพิ่นป๊าด ห่วยมันเขียนยังนี่ มานั่งขาอ้าเนี่ย โอ้นี่บ่ <laughs> ตายยังเขียดเลยเนี่ย <laughs> ขาซีปังงางเลย นี่แหละเขาเรียกว่าตายยังเขียดขาซีปังงางเนี่ยนะเห็นบ่เนี่ย
ลูกพี่ก็ดูอ่ะโยมผมก็ไปกูก็ไป
โอ้ โอเคแล้วครับเดี๋ยว นี่มีไข่มดแดงมาพร้อมนี่เห็นบ่นี่ มีต้องหอมนี่บ่โอ้ลูกหลานมาเลย <laughs> ขายดีอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะ โอเค คลิปนี้ ตัดคลิปไปแค่นี้ก่อน
ว่าจะเอานี่จะเอาก่อน
<laughs>